you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow, you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block your vision but no you can't listen that shit is all fiction cause you hold the power it as long never as you're dreaming make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? เอาละครับผมสวัสดีครับแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเด็กแก้งสองล้อลูกอีสานอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาทําความดีมาทําบุญะครับก็มาทาบุญที่โรงเรียนบ้านเสือเต่านะครับอ่าก็มากันแบบโอ้เยอะอยู่นะครับสิบํำได้นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มใหญ่ตามมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มฮาลิมนะครับผมก็จะมีแบบ ซีซูมเลี้ยงเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับถ้ากลุ่มเขามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอรอไปดูกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเด็กๆโรงเรียนบ้านเสือเต่านะครับน้องต๋อก็ไปไถ่ตังค์เด็กน้อยอยู่นะครับผมซึ่งเราเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของน้องต๋อนะครับที่ได้มาทําบุญในวันนี้นะครับว่า เขาจะมีความรู้สึกยังไงนะครับแต่ผมว่าก็คงจะรู้สึกดีมากเลยครับผมเพราะว่าการทำบุญเป็นการแบ่งปันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปถามน้องต่อกันฮะตองน้ตอ้องต่อรู้สึกยังไงบ้างครับต่อเฮ้ยดีใจไหมครับพวกพี่มาวันนี้ดีใจนะครับคุณคต่อย้าวเพวกพี่มันเลี้ยงอาหารนะจะกินอะไรกินเลยดังเลย จัดเลน้องต่อเลี้ยงซื้อพี่บอกเลี้ยงทุกคนดนรอก็อยากกิฉาลไปฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆในงานวันนี้นะครับผมก็เป็นแบบบ้านๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมผมก็มากับพี่เนะตรงนี้แต่วันนี้ไม่ได้เอาอาสามานะครับผมอาสามเปลี่ยนเตอร์นะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ไปไหนมาเดิมเลยเด็กทุกเดิมใช่พี่ยังไม่ได้นอนเลยครับมันวิ่งมาแล้วอ่ะะครับวันนี่ก็เป็นการจะเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องต่อนะครับน้องต่อที่สุดท้ายน้องต่อก็เป็นคนเรียกยอดวิวของช่องผมเองนะครับเดี๋ยว เราจะไปดูรีอคชั่นน้องต่อกันนะครับี่าเงแต่วันเกิดจริงๆต้องต่อเป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมเดี๋เราจะ HVD ล่วงหน้านะครับไม่ต้องไม่ต้อไม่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 ไมไม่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 ไ่่ไ่ไไไไอมมมม่่ไไ่ รถมีกินได้พี่หมวยรถกินมอไนส์รถรถกินได้รถกินได้ต่อรถกินได้นะจริงเหรอใช่ซื้อรถมันไม่กินเลยเหลี่ยมจัดแต่เราต่อเลยกัดไปดังคลิปเลยใจรึเปล่าต้องดูข้างหน้าว่า่มีหน้าบริการที่อันดีที่ไทยก็เหมือนก้นจะฟ้องเราไม่เดี๋ยวให้มันถ่ายให้มันถือให้มันต่อก่อนแล้วให้มันถือเอาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ถือสองคนแล้วโอเคผม ในเรื่องมันก็เป็นบรรยากาศนนองาย้วันเกิดของน้องต่อนะครับมจะ้าไ่เขาถือดีๆตอนจะเป็นสมาชิกมีกลุ่มอุ้ยเหี้ยนานๆบอกให้ถือสองมือโทรศัพท์เก็บก่อนอุ้ยขอบคุณครับต่อต่อเอารถไปเดี๋ยวพี่เอาเช็คไปวางไว้ไหนนะครับแล้วเราก็จบมาเร่องมาเรื่องกับคีด้ววันเกิดแล้วนะครับผมในวันนี้เรียบร้อยครับจะพับ จะพาไปจับอย่าลืมนะครับวันเกิดใครใครก็เลี้ยงนะครับอผมชื่ออะไรนะเสียดายไม่ใช่เค้กไอ้หมวิคีมที่เหลือคะมอไซคี่โดนแน่นอนกีกางไปหาห้ามอไซพี่หน่อย20บาทอะไรก็ได้ที่มันเป็นรถคันรถบิ๊กไบค์มอไซเราแต่ไปดูการเลี้ยงอาหารเด็กๆกันนะครับ นี่เป <g Jud ite noise> so <sh arp inhale> ็น oh. ส like well, ีของนี่แหะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับผมที่เอาละครัี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงานลองมาด้วยด้วยตากล้องตากล้องไม่ใช่มืออาชีพนะครับอุยมาเกับแม่สาวแม่นางที ขอขอแม่กับแพครับวนี้คนเดียวค่ะชิตตัวคนเดียวโสดโยไม่ต้องไปสัมภาษณ์มากแลครับเก็ก็มีแฟนเยอะมากหลายท่านท่านอื่นะครับ ก็มีพี่ฮาเลมมาด้วยนะครับผมพี่ผมฮาเลมนะครับก็ขอบคุณผมฮาเลม้วยนะครับผมที่มาช่วยงานกันวันนี้นะครับผมนที่เราเป็นการจะไปรวมงานนคุณนะครับไม่ไม่หมายถึงว่าเอาไม่ถ้าเขามีมีงินสดอะไรครับคุยกับคุยกับโทรศับว่าอะไรไัวเองนอนไม่เมื่อคืนี้ไม่ได้นอนครับบอกตามตรงเลยครับไม่ได้นอนนะครับผมก็เป็นตามนี้นะครับ นัจกจดเงนซลไปนะครับแล้เวเราเราดูช่วงนี้เครับเป็นช่วงการรวบรวมเงินงใน,ในะครับเผมไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับนี่ก็เป็นแปลงสรร่วนของเด็กๆทางโรงเรียนเสือเต่านะครับผมฝากด้วยนะครับผมถ้าใครกลุ่มไหนอยากมาร่วมบริจาคนะครับผมตอนนี้เงินทุนก็ยังน้อยอยู่นะครับผมเพราะว่าโรงเรียนถูกพังมากเลยนะก,ก็ฝากฝาก ฝากผู้ใหญ่นะผมฝากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมใครที่อยากจะช่วย,ยเด็กๆนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสําหรับโรงเรียนบ้านเสือเต่านะครับรสำหรับอุอบปรกรณ์การเรียนก็ขาดแคลนมากนะครับวันนี้ก็มาช่วยช่วยกันนะครับไม่รู้ว่าช่วยได้มากได้น้อยก็ช่วยกันไปนะครับ เป็นเงินรวบรวมนะครับของเงินทุนนะครับผมที่รวมมาจากกลุ่มสองล้อดรวีสารนะครับเป็นร้นเาป็นจำนวนเงินสี่0ันยิบาทนะครับม้องใส่ไงเดียเดียบเดียไมล้าเดีย0 0งพันคิดยากไม่ไใคอยาไม่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามีแบงค์ใหม่ย่านงคเดียนันเท่น้ก็เป็นเอกันถ้ามีแบงค์พันนไม่ได้กันะ เอาไปเ่อขณะที่เดลี่้นสี่สาหกเปี่ยนเอาเยครับเอาเยครับครับนี่ทำไมทำไมต้องต่อยิ้มชั่อไรค์ขนาดนี้อยากนโอ้อยากนอนอุ้ยพี่หลาไปกินเผาเด้อ อืมอย่าเสียงดังนะไม่เสียงดังนะครับโอเคไปเลยไปเลยครับครับตรงแดนนี่มีเด็กแค่นี้เหรอครับรู้สึกว่ายังยังน้อยอยู่นะครับนหนครับอยู่ชั้นไหนแล้วครับอยู่ชั้นไหนแล้วครับน้องล็อกตัวนีิโอ้ย บางลายอยอาเท่าไหร่ะครับอนุบาลโออนุบาลนลสองจยกปีอ้ยกจักขวบะครับอเียงอายุอะไรแล้วถามีแล้วบอกปีคือจางวานปานี่ไหนมั่งเลียงไหนมางเรียเนีฮะ ได้เงินมาเนี่ยจะบไอแดงฮะแดงงได้นมากไมด้เท่าบาทเท่าบครับสิบสิบบาทวะอ่าซ้้ไอไอซ้โตเนี่ยได้หาบาทดิไออได้เนไ้ทาห้าบาทดิ้บาทดิฮะททำนอนอง บอกลาบกลาอยากกินยัง <occurs> กินเข่า่าไม่มีแบงก์หรอพี่เ <nh> ฮ <wan cartoon> ้ยเฮ้ยพี่พี่พอมีไม่ไม่มีกันยี่สิบอ่ะเรีกได้ไมันเอามาเอามาแลกหน่อยอะไรวะเนี่ยเออาสลิปเอามาทไเองหลไงเนี่ยเอาเนาได้หรอให้ให้จกให้จกขางเงิน่อน โอ้ยมีหัวจะเดียวเอามาเดได้วยนายเงินเยว่้วยนผมมีแล้วเไหมเออนี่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 เออนี่ประกาอเนะชีบิวะชีบิวะชีบิวะชิบิวะผู้ใด่าไผู้ใดว่าไงเหรอวาไงด้วยนผู้ใดวาไงเหรอออันนานี้เราบาด้ว่าอยากได้้นยู้าย มึงม so well, right? ึง <unterstützen> ก <cả> hey, yes. ูทวีปเนี่ยองยวีปถึงมิโซะสไปมิซะสไปหลายมซะไปโอ้ยใหญ่มากเลยหลายมะสไปเอาไปหย่อเด้ไอทำไงไปหอนกับวูเด้อนไม่ียไงดอไปอกับวกเด้ออาแ้อาแอาแีหย่นมาดีดีอาแไม่ไม่ม่ไม่เอ้ยดีดีเนีสื่อไปสื่อกับ่ได้วยล่งอุ๊ปวอะไร

เอาเอาละวังดิตำปาดเราไม่อยากปากด้วยว่ะนี้ยเด้อสงสัยเขาจะคิดว่าเราเรายังไม่ได้อยู่ในแก๊งเขาเด้อเด้อปวนปวดได้ปวดเสือแล้วเนี่ยพู้ใดดีก็มูบอกไอ้ผู้ใดดีก็มูได้หองน้องูดอะดีก็มูว่าไอ้มาบอกคำนี่แหละแม่นมาดิพูดอะไรดีก็มูเขาบอกไอ้แม่นมาดิมาดิมัาดูหงส์เลยดนีิไหนไหนยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานนี่ยิ้มหวานยิ้หวาน

อไม่รู้พ่ไม่ืมไม่เชื่อราแลมดเลยม้องเลยไจไเเอาไ่ไยิมหวานไข่ยิมหวานไ่ยิมหวานเราตังมตากอเอตัมยตงซไติมตมซืติม่าดีมเลยไๆตานี่ยิมลอิม้่หน่ยอไ้ยยิมสวยเอาไป5บาท นี่เด็กตรงเนี้นนี่เขามีกันแค่นี้เหรอครับไม่ไม่ไม่น่าจะมีเท่าไหร่นะที่มอดยอดเท่าไหร่นะเด็กๆแปดร้อยห้าสิบคนสี่สิบคนนะเอียนผมพู่ถิบคนครับสี่สิบแปดนสี่สิบแปดล้านคนโอ้โหเยอะมากไม่มีใครสมมุตไม่ด้วยโอเคครับ เดี๋ยวนับดูนะครับเด็กๆมีประมาณ48คนหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 15 16 17 18 19 20 21 22 48คนพอดีครับผมโอเคครับเดี๋ยวฝากให้เด็กๆ เอาน้อบ๊ายบายให้หน่อยบายให้พี่หน่อยบายให้พี่หน่อยบอกมือเล้วบอกมือลบอกมือให้พี่หน่อยบอกมือให้พี่หน่อยบอกมือหน่อยบอกมือหนะครับเอาเอาเอามาพอใจจะกค้นระบาดได้าะผมายมนได้เพราะม้ามืออะไรเดียว้พ ใหอร่อะครับออมากเลยอร่อยะั้งอร่อดีเลยทั้งหรอดทั้งใจดีครับโอ้โหฝากถึงสาวครับฝากถึงสาว3ครับผมชอบนี้เอ้พอพพอพเอาเอาสเอาสยตุ้มเล ไปเลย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 ไเลยไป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 เเลยเลยยเลยไปเลยไปเลยไปลเลยไปเลยไปเลลเลยย เด็เกดการตา์ตูนบอลบอลมาว่าววเลเ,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 เลยกน้องต่อได้หรือยังครับยังไม่ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณเล้ไม่ยังหรอไม่แีอเอื้อนกันไปแล้วบ้างข้<ๆ>าไปถ่ายรูปก,กับน,น้องคนนี้หน่อยถ่ายรูปหต้อยีังไงครับ้ยกับดักเยอะมาก

เาน้องเขากลัวคนหล่อน้องต่อไม่ใช่ดารานะครับแต่เป็นนักแสดงหนังนะครับโอ้โหอันนี้อะไรน่าจเป็นโาัตคิดได้ไงตลกหรือเปล่ามันคิดไม่ทันไง อันนี้หมาอะไรเด้อหมักแซมหมักแซมอะไรมันคือจ่อยเนี่ยระวังเนี่ยขอให้พ่อเฮ้ยที่มันกินมันกินขนมมันมันเป็นข่อมันอู้มันมันน่าจะหิวไหม่สวัสดีครับผมเออ่แบกกึงวันนี้เราอยู่ฝั่งเหนือของอเมริกาใต้ผมแบกแบออะไรนะแบกแซมผมมาเจอเจ้าไฮยีน่าไฮยีน่ามันเป็นไฮยีน่าสายพันธ์แถบเหนือแปซิฟิกอ่าแล้วันนี้ตัวนี้น่าจะเป็น ัเมียนะครับโอ้เห็นไหมครับมันกางอ่ามันทำโอ้ยไปกำลังฉีกเนื้อกินกวางกินอยู่ท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมผมจะพาเราไปเข้าใกล้มันกันมันจะว่ายังไงโอ้ยสายตาอันเกี้ยวกราบมาดูกันเลยท่านผู้ชมโอ้ยท่านผู้ชมครับไอที่หน้าตัวนี้มัน เดี๋ยเดี๋ยวก็นกปีนท่กปีนเยเฮ้ยูเว้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นการขัดการขัดขับข้ดมกไอ้หน้าตัวนี้มาเป็นไส้กินงูแมวอยู่เฮ้ยช่เยีีเฮ้ย มีอีกตัวนั่นน่ะอันนี้ก็ตัวเมียราคุยกย,น,ยน,น้องกำลังน,น้องกำลังก,กินน้ำจากบอ่อน้ำแห่งเดียวของอเมริกาใต้ัว <c oughs> น้ำบอ่อดียวที่สัตว์ทุกชน,นิดต้องมากินนี่ไม่ว่าจะเป็นมังกร <c oughs> แมวปา่าประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้คืออันนี้คือพี่มอสพี่มอสคำมักบินนะครับท่านผู้ชมมาหาไปแล้วนะสภาพโรงเรียนเอาละครับผมสำหรับต่อไปก็เป็นการเตะบอลน,นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ <c oughs> การห <c oughs> ยกกิจกรรมไม่มีแค่นี้นะครับ ทำการถ่ายรูปอะไรเสร็จสับหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้มีอุบิเหตุนิดหน่อยนะครับผมรถไปล้มใส่เอสพโอ้โหยี่สิบโอ้น่าเสียดายมากเลยนะครับผมึ่งวันนี้นึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็นะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับช่วงต่อไปก็จะเป็นเตะวันก,กับเด็กๆนี่ครับผมผมก็คงจะเลิกถ่ายแล้วนะเพราะว่าแบบ็คจะหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมให้ทุกคนได้รับรู้นะครับผมว่ายังมีกลุ่มที่มาทำความดีอยู่นะครับของเด็กปัดแก่นนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอให้ที่ต่อปิดรายการน้องต่อปิดคลิปให้หน่อยนะครับ